สวัสดีนะคะ วันนี้มาตรงริมน้ำเบลเยียมนะคะ เรือสินค้าเบลเยียม มีคนตกปลาด้วย ถ่ายได้ไหมเนี่ย เอ้ยเนี่ยก็นั่งตกปลาอยู่ สะพาน อันนี้สะพานอะไรเนี่ย ไปไกลไม่ได้เลย ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว อันนี้เป็นโรงงานนะเนี่ย น่าจะเป็นโรงงาน โรงงานอะไรก็ไม่รู้ มีรถ มีรถจอดด้วย อยู่ใกล้เรือสินค้า เป็นเรือสินค้า เรือสินค้าส่งของนะ มีคนตกปลา แม่น้ำอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย เหมือน เหมือนที่ทางเขมร คนตกปลา แป๊ะ <laughs> มีคนมาส่งแล้วค่ะวันนี้ <laughs> มีคนมาส่ง ดูเรามั่ง ดูเรามั่งนะคะ วันนี้อากาศยังดีอยู่ สิบเจ็ด น่าจะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด โรงงาน What did the ฉลุย Did the company have the company the company ตรงโรงงานอะไรก็ไม่รู้ ถามแก What what the company
I don't know this one.
อ่า เอาไม่ได้เอานี่มาที่เสียบไมค์ลืมไมค์เดี๋ยวเอาไมค์ Wait yeah yeah wait I take the microphone I forget microphone ลืมไมค์เอาไมค์ก่อน ไม่งั้นแล้วเสียงรถมันเข้า ยังเวียนหัวอยู่เลยเนี่ย แต่ยังอยากออกมา เวียนหัวนะ แต่อยากออกมาดูบรรยากาศ ถ้าอยู่ในบ้านมันยิ่งเวียนใช่ไหม มีคนตกปลาด้วยนะ ไม่งั้นรถเสียงรถมันดัง เสียงรถ เสียงรถมันเข้า เสียบไมค์ก่อนเด้อ ได้ไหม ได้อยู่นะได้อยู่ นี่ มาถ่ายด้วยกัน มีคนตกปลาด้วย โมชูลูกง
Bonjour.
But the this the the name here
I don't know.
the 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 city The city
Here we are
อับยงเหรอ
near, near Bordeaux.
บูดูอ่า
Bordeaux, near, near Bordeaux.
อ่า อืม
Huh?
ไม่ก่อน
And you see that
ใกล้ใกล้บู ดู
that yellow is to attach the boat.
อ่า yes
Okay.
yeah I see the same in Thailand the the, the company อ่ะ
Yeah, but you have to let in front.
the the same company oh this อ่ะ Charlie Thai have many the same อ่ะ in Thailand have the same อ่ะ
Yeah. Ah, okay.
But the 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 building the company อ่ะ
You not look the boat?
Ah, yeah, I look already the boat.
In French, péniche, the name.
Phoenix
Péniche.
Phoenix
Ce sont des péniches.
Phoenix คนตกปลาเยอะมากเลย
To transport many things.
คนตกปลาเยอะ คนตกปลาเยอะมากเลย
The same trucks are on the way, huh? There are trucks on the water.
คนตกปลา คนตกปลา อันนี้เขาก็เออวันนี้เป็นวันอาทิตย์อ๋อ เม
Avec une éolienne.
เออ I think that today is the Sunday people relax
Yeah.
อืม เพราะว่า not so cold มันไม่หนาวเท่าไหร่ไง เขาก็เลยมานั่งตกปลากัน วันอาทิตย์ วันหยุด
They are not working today.
แต่ big อะ the the water is big อะ
Yeah.
it high อะน้ำน้ำโตน้ำใหญ่ เป็นภาษาบ้านเราก็เรียกน้ำโต น้ำใหญ่ มันอยู่ติดสะพาน เออ ก็ดีเนาะ good good relax here to uh, the Sunday
Yeah, people fishing.
อ่า people fit and uh, อะไรนะ picnic
Hmm?
picnic
Hmm?
pic picnic
Oh, picnic.
yes the same picnic Are you picnic
Yeah. I, I finished to eat.
<laughs> Pic
I need coffee.
<laughs>
I need to sleep a little bit.
Okay we go back กลับบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว อยากกินกาแฟแล้วแกบอกว่าอยากกินกาแฟ วิวสวยเนาะบรรยากาศสวยแต่ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไปทางไหนดี ติด ติดเอาติดต้นนี้ดีกว่าติดทางนี้หมุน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 ติดสะพานอ้าวตรงนี้มันมืด ติดทางนี้ดีกว่า ติดทางนี้ <laughs> ติดไปทางนี้ดีกว่านี่มืด โอ้ยยังมีแตนอีกอะป่านนี้แล้วยังมีแตน ไปแล้วกลับบ้าน อากาศมันยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะมันก็มีมีแตน มีผึ้งมีแตนมา กลับบ้าน
Now we will see the tree, eh?
โอเค เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันอีกรอบ บ๊ายบาย